สวัสดีครับ สวัสดี ทุกๆคนทุกๆท่านที่เข้ามารับชมคลิปครับผม คลิปนี้จะ พาดู ที่ดินครับ ที่ดินเป็นที่ดิน ของแม่ผมเองครับ ติดอยู่กับ ถนน เชียงรายเชียงใหม่ครับ หมายเลขหนึ่งศูนย์แปดครับ เฮ้ยหนึ่งหนึ่งแปดครับ เชียงรายเชียงใหม่ ติดถนนเลยครับ นี่ครับ ตรงนี้นะครับ เนื้อที่ประมาณ สามงานเก้าสิบตารางวาครับ ถนนเส้นนี้ก็มีแผนการขยายผิวจราจรครับ น่าจะ ปีนี้แหละครับ ปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี่แหละครับ ก็ ด้านหน้าก็จะเป็น หลักเขตทางหลวงครับ อยู่ตรงนี้ครับ ประมาณนี้ ตามแนวเสาไฟครับ ยาวไป ไปจนถึงนู่นนะครับ แนวต้นไม้นั่นนะครับ เป็นที่ดินเปล่าครับ ยังไม่ได้มีสิ่งปลูกสร้าง แต่ปลูกต้นไม้ไว้หมดแล้วครับ ดิน ชั้นล่างจะเป็นดิน เหมือนดินลูกรังครับ ก็จะ เป็นแนวสโลปลงไปครับ ที่ดินส่วนบน ส่วนราบก็จะมีประมาณนี้ครับ ยาวไปจนถึงมุมนู้นครับ กว้างประมาณ สิบเมตร สิบเมตร ยี่สิบเมตรได้ครับ ยาวไปตามแนวนู้นครับ แล้วก็เฉียงมาทางนี้ครับ เฉียงมาตามเสาไฟ แต่ตรงนี้มันไม่มีหลักเขตทางหลวงครับ ไม่รู้ว่าที่ดินมัน เขตทางหลวงมันจะเข้ามาถึงไหน เดี๋ยวต้องคอยดูอีกทีครับ ด้านล่างก็ไปจดทุ่งนาครับ ยาวไปจนจดทุ่งนาเลย ทุ่งนาก็จะเป็นของอีกเจ้าหนึ่งครับ นู่นครับ ข้างล่างนู่นเลย เดี๋ยวต้นไม้พวกนี้เดี๋ยวผมจะตัดออกหมดครับ ให้มันดูโล่งขึ้นมาหน่อย เมื่อก่อนมันจะรกครับ หญ้าขึ้นรก ผมก็เลยปล่อยต้นไม้ขึ้นแทน นี่ครับ ดินชั้นล่าง จะเป็นดินแบบดินลูกรัง เป็นหินเลย นี่ครับ มั่นคงแข็งแรง เหมาะสำหรับ ทำบ้านพัก หรือว่าทำ รีสอร์ทหลังเล็กๆ แนว slope ครับ นี่ครับ slope ลงไปจนถึงข้างล่างเลย อยู่ เกือบใจกลางหมู่บ้านครับ แล้วก็มี หมู่บ้านผมก็จะมี น้ำพุร้อนครับ ธรรมชาติ ก็จะมีเอกชนเข้าไปทำ เหมือนกับเป็นออนเซ็นครับ แบบสไตล์ญี่ปุ่น แล้วก็ข้างๆก็จะเป็น ติดกับพระธาตุครับ ก็ อำนวยการสร้างโดยท่านอาจารย์พบโชคครับ เจ้าวาดวัดห้วยปลากั้งครับ นี่ก็วันนี้เดี๋ยวจะตัดหญ้าครับ ให้มันดูสะอาดสะอ้านขึ้นหน่อย นี่ครับ ลงไปจนถึงข้างล่างเลย ถ้า ใครที่ชอบ บ้านพักแบบ แนวพื้นที่ slope ครับ หลังเล็กๆนี่เหมาะมากครับ ผมก็ว่าจะทำอยู่นะ พื้นที่มันเหมาะครับ มัน slope ลงมาแล้วก็ แล้วก็เหมือนทำ เป็นชาน ยื่นออกมาแล้วก็ มีไว้แบบ hang out นิดๆหน่อยๆครับ มันจะบ้านมันจะสวยครับ อันนี้ผมจะทำอยู่นะ แต่ถ้ามีคนสนใจก็ สนใจพื้นที่ก็ติดต่อมาได้ครับ ศูนย์ เก้า หก หก ห้า เจ็ด แปด สาม แปด หก ครับผม เนื้อที่ทั้งหมด สามงาน เก้าสิบ ตารางวาครับ เกือบเกือบหนึ่งไร่เลย กว้างครับ แต่มันเป็นพื้นที่แนว slope ครับ มันกว้าง อยู่ติดถนนครับ ติดถนนแบบติดเลยแหละ วันนี้ก็จะเคลียร์ลิงครับ ตัดหญ้า ตัดต้นไม้บางส่วนออกครับ ให้มันดูสะอาดสะอ้านขึ้นมาหน่อย อันนี้มันจะ รกหญ้าพวกนี้ครับ เมื่อก่อนจะรกกว่านี้อีก ตอนที่ผมยังไม่ได้ปล่อยให้ต้นไม้มันขึ้นครับ <coughs> บรรยากาศร่มรื่นครับ มีต้นไม้ ก็จะตัดออกเพียงแค่บางส่วนครับ ให้มันดู ปลอดโปร่งขึ้นนิดนึงครับ วันนี้ก็พักจากงานเลี้ยงวัวครับ มา ตัดหญ้าสักหน่อยครับ อยู่ใกล้ๆบ้านครับ ทางหลวงเส้นหนึ่งหนึ่งแปดก็จะ ขยายเส้นทางครับ ขยายพื้นผิวจราจรให้มันกว้างขวางขึ้นครับ คิดว่า ถนนก็จะเข้ามาแบบ ติดพื้นที่เลยครับ ใครที่กำลังมองหา ที่ดินเปล่าครับ ก็ ถ้าสนใจก็ติดต่อมาครับ อีกหน่อยถนนก็จะมาใกล้ๆแถวนี้เลยครับ ก็ หลักก็จะอยู่ประมาณนั้นครับ ก็จะ เฉียงมาแถวๆนี้นะครับ ประมาณนี้ ประมาณ ถัดจากเสาไฟเข้ามาสักนิดนึงครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเขตทางหลวง แต่เดี๋ยวดู การขยายผิวจราจรอีกทีหนึ่งครับ นี่คือปริมาณรถครับ รถเยอะครับ เส้นนี้ ยิ่งช่วงเทศกาลนี่รถจะแน่นมากครับ ใครที่มองหา พื้นที่ไว้ทำกิจการที่ ออกแนวบริการครับ นี่ รถเยอะครับ แล้วก็อยู่ใกล้ชุมชนครับ ในชุมชนผมยังไม่มี ซุปเปอร์มาร์เก็ตหรือว่าเป็นแบบร้านสะดวกซื้อครับ ยังไม่มีครับ เพียงแต่เป็นร้านค้าเล็กๆ ปั๊มน้ำมันก็ยังไม่มีครับ ใกล้ๆกันก็จะเป็นหมู่บ้านอีก สามสี่ หมู่บ้านครับ ซึ่งก็เป็นหมู่บ้านที่มันห่างไกลจาก ตัวเมืองประมาณ เจ็ดแปด โลครับ ที่มันจะออก เฉียงไปทางนู้นครับ เฉียงแล้วก็ตัดกลับมา ตรงนี้เมื่อก่อน ให้เขา ทำทางขึ้นไปสร้างครับ แต่แล้วเขาไม่ได้กลบพื้นที่ให้ก็ เป็นประมาณนี้ครับ แต่ปรับพื้นที่ได้ครับ ปรับตรงนู้นลงมาได้ หรือว่าจะเอาดินดินมาเสริมก็ได้ครับ ไม่ได้มีปัญหาครับ ที่ตรงนี้สามารถออกโฉนดได้ครับ เอกสารเป็นนสสามครับ สนใจก็ติดต่อมาได้ครับผม คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ แล้วก็มีอีกที่นึงครับ ลืมบอกไป อีกที่หนึ่งจะอยู่ติด น้ำลาวครับ พื้นที่ ประมาณสองงานครับ สองงานขึ้น สองงานเท่าไหร่ไม่รู้จำไม่ได้นะครับ อันนั้นเป็นที่ของพ่อผม แต่ยังไม่ได้ไปดูครับ ผมก็ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสจะเข้าไปถ่าย ถ่ายคลิปให้ดูครับ เป็นพื้นที่ติดน้ำลาวเลย แต่น้ำไม่ท่วมครับ เดี๋ยวนี้ เพราะว่ามีเขื่อนมีอะไรเยอะ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูว่ามันเหมาะสำหรับ การสร้างบ้าน หรือว่าสร้างร้านอาหารไหม อะไรประมาณนี้ครับ ก็ รถเยอะครับเส้นนี้ ใครที่มองหาพื้นที่ทำเล ติดถนนครับ ก็ ฝากไว้ให้พิจารณาครับผม พื้นที่นี้ไม่ต้องถมที่ครับ เพราะว่าอยู่สูงกว่าผิวถนน ก็สร้างได้เลยครับ อยากจะสร้างอะไรก็สร้างได้เลย ไม่จำเป็นต้องถมถมที่ให้สูงกว่าพื้นผิวถนนครับ อันนี้คือข้อดีครับ ที่ฝั่งนี้ฝั่งที่ผมยืนอยู่นี่จะมีเอกสารสิทธิ์ครับ สามารถออกโฉนดได้เลย แต่ที่ฝั่งโน้นยังไม่มีครับ ยังไม่มีเอกสารสิทธิ์ ครับผม นี่ครับจำนวนรถเยอะครับ ในช่วงเทศกาลหรือว่า วันธรรมดา เดี๋ยวนี้รถวิ่งกันเยอะครับ เช่นนี้ แล้วก็ในอนาคตก็จะมีการขยายผิวจราจรให้มันกว้างขึ้นมาอีกครับ ถนนก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ใกล้ๆกันเลย ใกล้ๆกับพื้นที่เลยครับ เดี๋ยวไว้จะมาอัปเดตเรื่อง ตอนที่เขาสร้างถนนครับ ว่า เขา สร้างถนนปรับถนนเข้ามาถึงพื้นที่มากแค่ไหนครับ เผื่อท่านที่สนใจครับผม อยากได้พื้นที่ในจังหวัดเชียงรายครับ ก็ฝากไว้ให้พิจารณาครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ